ผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวบ้านเพเกาะเสม็ดจังหวัดระยองยื่นเรื่องขอเยียวยาหลังผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวเกาะเสม็ด 51 รายเรือ 159 ลำได้รับผลกระทบจากน้ำมันรั่วกลางทะเล เมื่อเวลา 14 นาฬิกานายจิรศักดิ์มหาสุคนผู้จัดการทรัพยากรบุคคลบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดมหาชนหรือ SPRC ได้เดินทางไปรับฟังปัญหาจากกลุ่มผู้ประกอบการจากสมาคมผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวบ้านเพเกาะเสม็ดจังหวัดระยองซึ่งมีสมาชิกจำนวน 51 รายที่ท่าเทียบเรือนวลทิพย์ตำบลเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองหลังจากได้รับผลกระทบจากน้ำมันรั่วไหลกลางทะเล ซึ่งนายยานยนต์อรุณเวสเศรษฐ์นายกสมาคมผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวบ้านเพเกาะเสม็ดจังหวัดระยองได้ยื่นหลักฐานการเยียวยาของผู้ประกอบการทั้งหมด 51 รายพร้อมหลักฐานทะเบียนเรือรูปถ่ายเรือจำนวน 159 ลำต่อนายจิรศักดิ์มหาสุคนผู้จัดการทรัพยากรบุคคลสตาร์ปิโตรเลียมเพื่อเป็นหลักฐานในการพิจารณาเยียวยา โดยนายยานยนต์ได้กล่าวว่าหลังจากเกิดเหตุน้ำมันรั่วไหลทางผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวจำนวน 51 รายมีเรือทั้งหมด 159 ลำได้รับผลกระทบอย่างหนักนักท่องเที่ยวที่จองมาล่วงหน้าได้ขอยกเลิกเกือบทั้งหมดนับว่าสาหัสมากกับผลกระทบในครั้งนี้ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงไฮซีซั่นที่จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากแทนที่ผู้ประกอบการจะมีรายได้มาชดเชยหลังจากผลกระทบของโควิด -19 แต่กลับหายไปเกือบทั้งหมด ทางสมาคมจึงมีมติในการเสนอให้ทางบริษัท SPRC เยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยทางสมาคมมีการคัดกรองสมาชิกทุกรายโดยเรือทุกลำที่แจ้งนั้นต้องมีหลักฐานทะเบียนเรือที่ถูกต้องตามกฎหมายและมีการประกอบการจริงซึ่งสามารถตรวจสอบได้ นายจิรศักดิ์ยังได้กล่าวอีกว่าก่อนอื่นก็ต้องขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมรับฟังปัญหาจากผู้ประกอบการซึ่งเข้าใจถึงความเดือดร้อนยินดีรับข้อเสนอส่วนเรื่องของการเยียวยาขณะนี้ทางจังหวัดได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ3ฝ่ายขึ้นมาแล้วเพื่อพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องการเยียวยาของผู้ที่ยื่นเรื่องเข้ามาโดยยึดหลักให้ความเป็นธรรม อย่างไรก็ตามทางบริษัท SPRC จะมีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับกลุ่มที่เปราะบางก่อนคือกลุ่มลูกจ้างรายวันของกลุ่มประมงจำนวน 150 รายในวันพรุ่งนี้ เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ที่บริเวณหมู่บ้านสบายสบายหาดแม่ลำพึงตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
วันนี้สมาชิกจริงๆแล้วมีอยู่ 90 กว่ารายนะครับ แต่ตอนนี้ได้ยื่นไป 51 รายครับ เพราะว่าเราได้มีการคัดกรองนะให้มีทะเบียนเรืออะไรที่ถูกต้องนะครับ ถึงจะมายื่นกัน บางคนมี 3 ลำ แต่ว่าทะเบียนขาดมั่งอะไรมั่ง หรือไม่ได้มาวิ่งประกอบการจริง เราก็ขอให้ได้ประชุมกันแล้วว่าขอให้คนที่มีประกอบกิจการอยู่นะครับ แล้ววิ่งเรืออยู่มายื่นนะครับ
แล้วมีเรือที่เดือดร้อนทั้งหมดกี่ลำครับ
159 ลำครับช่วงนี้นะครับที่ว่าเมื่อก่อนมีถึงเกือบ300 ลำ แต่ตอนนี้ก็หลังที่เจอปัญหาโควิดก็ ล้มหายตายจากกันไปประมาณ 40 กว่าลำนะครับ
ครับช่วง high season นี้เราได้รับผลกระทบมากไหมครับ
ที่จริงแล้วช่วงนี้เป็นช่วง high season นะครับ แล้วก็มันช่วงที่เราผู้ประกอบการทุกคนจะต้องมีรายได้
อืม
จากการท่องเที่ยว แต่กลับมาเกิดปัญหาน้ำมันรั่วขึ้นมากลางทะเลเสียก่อนนะฮะก็ทำให้นักท่องเที่ยว cancel
News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน